มาเบิ่งหน่วยบักเงาะพี่น้อง <laughs> หน่วยบักเงาะหน่วยบักเงาะ เงาะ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 ตัวนี้เพิ่นเอิ้นว่าเงาะแม่นบ่ หน่วยบ่ทันได้ใหญ่ปานใดพุ่นน่ะ เป็นหลายอยู่หลายอยู่หลายอยู่พุ่นข้างบนพุ่นข้างบน เป็นดกกว่าปีกายอยู่พี่น้องจ้า นี่หน่วยเพิ่นน่ะ ดกกว่าปีกายอยู่ สิพอได้กินอิ่มอยู่ดอกตี้เนาะ พุ่นข้างบนพุ่น เนี่ยบ่เห็น แสงแดดแง่ ข้างบนนี้เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง บ่เห็นเนาะ เห็นแต่ข้างล่าง เห็นแต่ข้างล่าง ตัวนี้เป็นอกร่องอกร่องสีทอง หน่วยใหญ่แล้วนั่น หลายเติบอยู่ กินบ่หมดคือกัน แล้วก็จะอยู่นี่แล้วก็มีต้นเงาะนี่โอ้มองนี่หน่วยดกนะพี่น้อง นี่เห็นบ่เห็นบ่หน่วยดกเด้ สนะเขาสู้มองจังได้ <laughs> สู้มันเบิ่งหน่วยบักเงาะบ่เห็นจ่อย <laughs> ดกอยู่ดกอยู่พุ่นนะ เต็มเลย โอ้สิพาไปเบิ่งอันพาไปเบิ่งแนวใหม่ ซูมสิคะ ทำไมมันเบลอ เชอรี่ตัวนี้เพิ่นเอิ้นเชอรี่แม่นบ่ เชอรี่ญี่ปุ่นทำไมมันเบลอ มีอยู่สองสามหน่วยหนึ่งเป็นดอกบักดกหนึ่งเป็นอย่างคือบ่จับ เบอร์เบอร์เนาะภาพเป็นทำไมเป็นภาพเบอร์เบอร์ ตัวนี้เขาเรียกเชอรี่ใช่ไหม เพื่อนๆ <laughs> เชอรี่ญี่ปุ่นเพิ่นว่าเชอรี่หวาน เออ เนาะ มีอยู่สามหน่วยหมดต้น ดอกบักดกหนึ่ง ดอกเพิ่นดกขนาด แต่ว่าเป็นหยังจังบ่จับ มาอัปเดตหน่วยบักไฟให้เบิ่งบัดนี้ หน่วยบักไฟ ปีนี้บ่ดกคือปีกายนี่พี่น้องจ้า ก่อนเพิ่นจะสุกเนาะ <laughs> ตั้งแต่พุ้นละ ยังไง มา มา มาเด้อ ห่อแจ่วมา มาเอาแจ่วผงมา เอาพริกเกลือมา มานั่งไต่ฮ่มมันนี่ละโลด กินบัดนี้ อัปเดตมะไฟก่อนจะสุกนะคะ ก็จะประมาณนี้ <laughs> ดกอยู่เด้ ว่าบ่ดกก็ได้ <laughs> พุ้นนะ อัปเดตต้นบักไฟ หน่วยบักไฟให้เบิ่งก่อน ก่อนเพิ่นจะสุกเนาะพี่น้อง หลายอยู่ หลายอยู่ <laughs> กินบ่หมดดอก ก็จะประมาณนี้นะคะ มะไฟ มะไฟนะคะ เพื่อนๆ จ๋า นี่ไง บ่ดกส่ำปีกายนี่ ปีกายนี่ดกหลาย พอกินส้มแล้วพี่น้อง พอกินส้มแล้ว เอาถ้วยแจ่วมา ถ้วยแจ่วมา สิถ่า <laughs> เอาถ้วยแจ่วมาเด้อ สิถ่า มะไฟ สวนข้างๆ บ้านนะคะ บ้านก็อยู่ตรงนั้น ข้างหน้า <laughs> บ่เห็นจ่อย